แต่เราทุกคนยังคงวางใจกันไม่ได้นะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้โควิดมาอีกแล้วนะคะเราต้องใส่แมสนะคะเราเรามาทำให้ดูนะคะห้ามห้ามห้ามเปิดเลยนะคะ ถ้าเปิดเขาก็ไม่ให้เข้า ยังไง ใส่ให้นานๆเร็วๆนะคะถ้าถ้าเสร็จแล้วก็ ถอดได้เลยค่ะ
โอ้ถอดได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเราจะออกไปข้างนอกอะเราต้องทำอะไร
ใส่แมสใส่แมสให้นานๆแล้วเราไปซื้อของแล้วก็ไป
อ๋อใส่แบบ
ไปซื้อแบบนี้นะคะเหมือนน้องเมญ่ามากเลยค่ะเมญ่าก็เปิดน้อยน้อย
อืม เอาเปิดน้อยๆถ้าถ้าเปิดเยอะๆเดี๋ยวโควิดจะเข้าใช่ไหมคะ
ถ้าเดี๋ยวมีคนอ้าช่วย
อุ้ยอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ต้องระวังนะคะเวลาอาอาเชยต้องปิดปากใช่ไหม
แล้วเรา แล้วเราต้องขยับไปหาเขาถ้าเขาขยับไปเราก็เลี้ยวซ้าย ถ้าเขา ถ้าเขายังไม่กลับมาเราก็เลี้ยว ถ้าเขากลับมาอีกก็เราก็เราออกไปนะคะ
โอ้ก็คือถ้าเกิดเขามาใกล้เราเราต้องทำยังไงคะ
วิ่งวิ่ง วิ่ง วิ่งแบบนี้ค่ะแล้วค่อยหายแล้วก็ แล้ว งั้นเรา นั่งรอ พ่อกับแม่แล้วแล้ว แล้วถ้าคุณแม่ถ้าถ้าเราขับ ขับรถเสร็จ ถ้าเราซื้อของเสร็จเดี๋ยวเราก็ กลับบ้านได้แล้วก็ถอดแมสได้ธรรมดา
อ๋อค่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องออกไปเซเว่นนะคะเราต้องทำยังไง
ใส่แมส
ใส่แมสปิดปากแล้วห้ามอาเชย
ไม่ใช่ถ้าใครไม่ใส่แมสเขาอาจช่วยมาหาเรานะคะ อาช่วยแบบนี้เขาอาช่วยเขาอาจช่วยทุกวันเลย
เขาอาเชย
อาช่วยอาช่วยอาช่วยเขาอาช่วยเยอะเยอะมากเลยนะคะ
โอ้ เขาอาเชยอย่างนี้เราต้องทำยังไงคะเราต้องเลี่ยงเขาใช่ไหมคะ
ถ้าเรียกเขา
เลี่ยงเลี่ยงเขาอย่าอยู่ใกล้เขาเราต้องเดินไปตรงไหน
เดินไปตรงนี้เดินไปตรงนี้ นะคะ
อ๋อ
แล้วก็จัดการเขาค่ะ
อ๋อเหรอคะ
ไม่ต้องจัดการไม่ต้องตี แค่คุยกับเขาเฉยๆว่าว่าเธอมาทำแบบนี้
อ๋อเหรอคะ ก็คือไม่ให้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 เขาอาเชยใส่เราใช่ไหมคะ
ใช่
ให้เขาใส่แมสเหรอคะ
ถ้าอีกรอบหนึ่งเราก็ดุเขานะคะ
อ๋อถ้าเกิดเขาฮัทเชอร์ใส่ละฮัทเชอร์ใส่เราเราต้องดุเขาเหรอไม่ต้องดุหรอกค่ะบอกเขาดีๆบอกให้เขาปิดแมสก็พอ
ไม่ได้ค่ะเห็นเมญ่าดู YouTube ว่าเขาอ่ะไม่เคยใส่แมสเขาเลยดุ
อ๋อเหรอคะอ่ะแล้วใส่แมสให้ทุกคนดูสิคะ
ไม่ใช่
ใส่แมสให้ทุกคนดู
อ้าถุย
<laughs> แล้วใส่แมสยังไงวิธีการใส่แมส
ก็ใส่ไปให้ดูเลยนี่นะคะ
อันไหนดูซิ
กดไลค์กดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ
กดตะไคร้ให้ใคร
กด กด กดกระดิ่งกดนะคะ กด กดกระดิ่งด้วยนะคะอย่าลืมกด กดไลค์กดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะ
กดตะไคร้ไป ไปเอาที่บ้านดีกว่ามั้งเนี่ยไปขุดที่บ้านดีไหมตะไคร้
งานแบบนี้ต้อง
ขอบคุณทุกคนด้วยค่ะ
ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ
ให้ระวังสุขภาพด้วยนะคะ
วันนี้เมญ่าเมญ่าขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะค่ะ
โอ้ย